อ่า สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่อ่าอยู่กับผม Spicy TV นะครับผม อ่า วันนี้ผมจะมาไม่ได้ไปเล่น Minecraft เช่นเคยครับผม อ่า ช่วงนี้ไม่ได้เล่นละ อ่า วันนี้ผมจะมาสอนการโหลดเกม Minecraft แบบ อ่า แบบยังไงดี คือแบบ แบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เอส พี เอส พี นะครับ Minecraft แบบ เอส พี ใช้ ไอ ดี ปลอม ไอ ดี เถื่อนในคอม Mac นะครับ ตามเคยครับผม คือผมแบบผมยังไม่แน่ใจนะครับ คือผมยังไม่แน่ใจในเรื่องที่จะเอาตัวที่ผมทำขึ้นเนี่ย ไปเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับ อ่า ถ้าใครอยากจะใช้ก็ลองโหลดดูนะฮะ ในคอมโน้ตบุ๊กของ Apple นะครับ อ่า ลอง ลองโหลด ลองเล่นดู ถ้าได้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผม อ่า ต่อไปผมจะทิ้งลิงก์เช่นเคยครับ อันนี้เป็นตัวเกมแท้นะครับ อ่า โหลดใน minecraft dot net นะครับ ต่อไปเข้าเลยครับ Minecraft ปึ๊บ เหมือนเดิมฮะ อ่า นี่ครับ คืออันนี้มี มี มี เขาเรียกว่าอะไร เกิดการผิดพลาดนิดนึงนะครับ minecraft dot jar dot zip อืม <laughs> มันมีสองอันนะฮะ คือนามสกุลของไฟล์มันไม่ใช่นะฮะ คือจริงๆ อันนี้คือของจริง dot zip คือจริงๆ minecraft dot zip นะฮะ อ่า แต่อันนี้ minecraft dot jar ผมไปเปลี่ยนนิดนึงนะฮะ อืม ครับผม ต่อไปมีอะไรไหมข้างล่างไม่มีนะครับ อ่า ต่อไปกดที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวปิดไปสำหรับ Mac เท่านั้นนะครับ อืม เวลาที่เราไม่ศูนย์วินะฮะ ดาวน์โหลดฟรีครับ ฟรีกดเลย ปึ๊บ ดาวน์โหลดไฟล์ อ่า ถามครับ เซฟไฟล์ cancel ไฟล์ ใช้ สองจุดห้า เอ็ม บี นะฮะ คือเมกะไบต์นะฮะ แม่งใช้น้อยมาก ต่อไป เซฟไฟล์ครับ ปึ๊บ อ่า นี่ครับ อ่า นี่ คลิกนี่ แล้วก็ที่นี่ครับผม แล้วก็เก็บภาพนี้ไปนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็เอามาที่ เดสก์ท็อป นะครับ ปิดไป อ่า ต่อไปก็เดี๋ยวผมจัดวางก่อน อ่า จำได้ไหมครับ คลิปก่อนคือ Standard If สอนวิธีโหลดแล้วนะครับ อ่า ต่อไปคลิก เดี๋ยวเป็นคลิกเหมือนเดิมฮะ หรือ Open นะฮะ เดี๋ยวเป็นคลิก ปึ๊บ Desktop ครับ อ่า แล้วก็ อันไหนล่ะ อ่า จะทิ้งลิงก์ เอ้ย ไม่ใช่ทิ้งลิงก์ ทิ้งไฟล์นี้ไว้ที่ไหน อ่ะ เดสก์ท็อป นะครับ อ่า นี่ฮะ ไปครับเราจะนี่ฮะ ของจริง อ่า ต่อไปครับ ดับเบิลคลิกที่จะเล่นเลยนะครับ คือตรงนี้มันยังไม่มีรูปผมทำไม่เป็น คือไม่ทำแม่งเลย <laughs> ต่อไป ดับเบิลคลิกเลยครับ เหมือนเดิมครับ ถามว่าจะเปิดจริงๆไหมครับ Open ไปเลยครับ อ่า ครับผม อ่า จะบอกว่าต้องโหลด Java มาด้วยนะครับ วิธีการโหลด Java นะครับ คือโหลดได้เลย คือเข้าเว็บปุ๊บ โหลดได้เลยฮะ เขียนไปเลยฮะ Google Java นะฮะ Java Java Minecraft นะฮะ Minecraft Java Download for Mac นะครับ นี่ฮะ ก็หาเรื่อยๆครับ ได้หมดฮะ ทุกเว็บนะฮะ ปลอดภัยที่สุดก็น่าจะเว็บ Java ของตัวจริงเลยฮะ นี่ฮะ อันนี้นะครับ อ่า โหลดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้ อ่า จะได้ไม่ต้องไปเข้ากันนะครับ อ่า ต่อไปตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อของที่อยากจะเล่นนะฮะ ตั้งชื่ออะไรดีนะฮะ A B C D E F G นะฮะ แล้วก็ save save อัน อัน เอ่อ last username นะฮะ อ่า ตามผมไม่แน่ใจ ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ต่อไปกด play ครับ อ่า อ่า เราถ้ามีตัวเกมก็ใช้ได้นะครับผม ของผมมีตัวเกมอยู่ สาม ตัวเกมนะฮะ อ่า เอ็ม ซี Mix นะฮะ คือที่เซิร์ฟที่ผมมาจำอยู่ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ อ่า หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ เล่นได้ทุกเวอร์ชันนะครับ อ่า save profile แล้วก็ play เกมเลยครับ ปึ๊บ อ่า รอก่อนนะฮะ อ่า มันกำลังทำให้นะ โหลด Java มาด้วยนะครับ อย่าลืม ไม่งั้นเล่นไม่ได้นะ <laughs> โอเคฮะ เข้าใจตรงกันนะ โอเค ต่อไป อ่า นี่ก็จะเป็นข่าวสารอัปเดตนะฮะ ของ เอ่อ Minecraft ต่างๆ Minecraft เลยนะครับ ไม่คือตัวเกมเถื่อนนะฮะ มันจะถะมันจะมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง อ่า โมจังนะ อ่า Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ ครับ เล่นได้แน่นอน แต่ไอ้พวกนี้มันจะลอยนะครับ เนี่ย ไอ้ตั้งไอ้เนี่ย ไอ้นั้นมันจะมีอักษรลอยนะครับ เล่นคนเดียวฮะ สร้างโลกไป ปึ๊บ กำลังสร้างโลกนะครับ ต่อไปนี่ฮะ เป็นงี้เลยนะครับ อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมปรับกราฟิกก่อน อ่าอัตโนมัติเผื่อไม่เห็นเมนูเมนูอะไรอย่างงี้กันนะฮะ อันนี้ผมอ่าลงก่อนลงก่อน อ่าอาจจะแลกนิดนึงนะครับ อ่า ปุ๊บนี่ฮะ ของใช้ได้หมดครับ นี่ฮะ อ่า ครับผม ปุ๊บ ได้หมดทุกอย่างครับ อืม นี่ฮะ อ๋อ แกะกิน อืม อืม นี่ฮะ อ่า ครับผม โอเค นะฮะ ไม่มี skin นะฮะ เป็น ไอ ดี เถื่อนนะฮะผม เราจะสามารถเอาตัวที่มี skin สมมติว่าเราไปหาจาก Minecraft เอ่อ Minecraft อะไรผมจำเว็บไม่ได้ นะฮะ ที่เราจะเอาชื่อ ชื่อของ ไอ ดี เอ้ย ชื่อของ ไอ ดี แท้นะฮะ เรามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ มี skin แน่นอนครับผม อ่า สำหรับ Minecraft ก็คงมีเท่านี้แล้วมั้งครับ นะ วิธีการโหลดนะครับ อ่า ได้หมดเล่นผ่าน แรนนะครับ อ่า ครับ ออกจากเกมเลย ปึ๊บ นะฮะ อ่า สำหรับวันนี้ผมทิ้งลิงก์การโหลดให้นะครับผม สำหรับวันนี้ อ่า ผมจะพัฒนาเรื่องคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคลิปมันอาจจะแหลกนิดนึงฮะ นะครับผม ผมเพิ่ง เพิ่งแบบเพิ่งเล่นถ่ายคลิปครั้งแรกในชีวิตนะฮะ <laughs> ให้อภัยกันนิดนึง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม สำหรับ Mac เท่านั้นนะ พี ซี ผมไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยโหลด ไม่เคยใช้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย